สวัสดีครับ วันนี้พี่นาวีมาทำอะไรครับ
เก็บของเล่น
มาเก็บของเล่นกันครับเพื่อนๆ ดูสิเล่นไว้ ตรงนี้นิดนึง อันนี้คือตะกร้าของเล่นของพี่นาวีนะคะ พี่นาวีจะเก็บใส่ตะกร้า เวลาเล่นของเล่นแล้วเราต้องรู้จักเก็บของเล่นดีๆ ให้เป็นที่เป็นทางใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เก็บมา อ่า โอเค นี่กำลังเก็บเลยนะครับ เล่นเองเก็บเองครับ
ที่กับ ได้สอน
เอาเหรอ โอเค เพื่อนๆน้องๆก็ต้องรู้จักเล่นแล้วก็รู้จักเก็บให้เป็นที่เป็นทางนะครับ ห้องเราจะได้สะอาดเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมของเล่นเยอะแยะเลยเนี่ย นี่ไดโนเสาร์ลงไปแล้ว เหลืออีกเยอะ อืม เยอะแยะเลยนะครับ ช่วยกันเก็บครับเพื่อนๆ
แม่จะช่วยเก็บนายจะเก็บเอง
อ๋อ พี่นาวีบอกว่าไม่ให้แม่ช่วยเก็บครับ พี่นาวีจะเก็บเองให้หมดเลย ดูสิ
แล้วจะเก็บดีๆ
ครับรู้จะเก็บให้ดีๆ เวลาเล่นเราจะได้หาเจอง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราเก็บเป็นที่เป็นทางเราก็จะรู้ว่าของเล่นน่ะอยู่ตรงไหน อันนี้คือของเล่นส่วนหนึ่ง ใกล้หมดแล้วนะครับ ดูสิ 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 ใกล้หมดแล้ว อีกนิดนึง บอกครับลูก ข้างหลังนี่ข้างหลังพี่นาวีเห็นไหม สีเหลือง หมดยังครับ หมดยังครับ
แล้ว
หมดยังครับ
แล้วครับ
หมดแล้วครับ เห็นไหมพี่นาวีเล่นเสร็จแล้วก็เก็บให้เป็นที่เป็นทาง เก็บลงตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ และเวลาเล่นเราก็จะได้หาเจอ เดี๋ยว ตอนนี้ตอนคืนแล้วนาวี พี่นาวีเอาตะกร้าของเล่นไปไว้มุมนู้นนะครับลูก โว้ย โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้านอนกันแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ Good night ครับ
นะครับ